เย่ครบแล้ว
เอากลับด้านอีกแล้ว
แม่ไข่ นู่นนู่นนู่น ไม่เป็นไร นี่เขาช่วยอ่ะ ไปหาพี่เขาเลยลูก ครับ
ไปหนึ่งฟอง
หนึ่งฟองครับ
ของข้างในไปที่ของ
ขอบคุณครับพี่ด้วยนะลูก
เอาของข้างในไปที่ของใครกินนะ
ได้ของข้างในคืออะไร อ๋อ ตัวเรืองแสงเหรอลูก
น่าจะเรืองมั้ง
เย่ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ยัง ขอบคุณค่ะ